สวัสดีครับทุกท่านเดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะครับ งวดที่แล้วก็ ดูคำเตือนกันก่อนนะครับ ก็ มาดูคำเตือนครับ เดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะครับ เลขที่ออกนะครับ253603นะครับล่าง79นะครับ เรามาดูตัวที่มันชนกันนะครับในสูตรนะครับ มันจะชนกันที่0นะครับ0นะครับ0เข้า4ตัวนะครับ น่าเสียดายนะครับ น่าเสียดายที่ นะครับแต้มเราไม่เข้านะครับที่เราทำให้นะครับ เราจับคู่กันได้มันก็จะมี03นะครับ แต่พอเรามาจับแต้มนะครับ ตัดด้วยแต้มมันไม่เข้านะครับ สังเกตว่า แต้มไม่เข้าพอแต้มไม่เข้ามันก็หลุดไปเลยครับ แต้มไม่เข้านะครับ ก็ อีกสูตรหนึ่งก็เป็นสูตร ปฏิทินนะครับ สูตรปฏิทินได้มานะครับ มันก็จะมีตัวนี้มันจะเป็นตัวที่กลับนะครับ แต้มเราก็ตัวเดิมนะครับ แต้มไม่เข้านะครับ เป็นน่าเสียดายที่แต้มเราไม่มานะครับ สังเกตว่าปฏิทินเนี่ยนะครับ เอาปฏิทินมาให้ดูนะครับ ปฏิทิน1 เดือน 3นะครับ จะมี30นะครับ สังเกตนะครับให้ดูใกล้ๆนะครับ47930นะครับ เต็มๆแล้วครับงวด1 มีนานะครับ ที่เรานำมาจับสูตรนะ47930นะครับ มาตัดทู่จับคู่กันนะครับ มาตัดด้วยแต้มนะครับ ต้องขออภัยทุกท่านนะครับเพราะแต้มเรามันไม่เข้านะครับ ถ้าแต้มเข้ายังไงก็เข้านะครับ ก็สูตรเราก็เดินมาดีแล้วแนวทางเราก็มาถือว่าดีนะครับแต่ว่า แต้มเรามันไม่ประสานให้เราเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู สูตรของเราต่อนะครับ เป็นงวดที่72นะครับ สูตรก็เอาจากนี่แล้วนะครับ เอาหน่วยตั้งนะครับหน่วย ลบด้วย1นะครับ ก็เหลือ 2 3 4 5 6 7 8นะครับ สูตรที่2อมตะนะครับ10 10ลงเหลือ9นะครับ 9 0 1 2 3 4 5นะครับ สูตรที่3 10บวก1ก็ได้1นะครับ1 2 3 4 5 6 7นะครับสูตรที่4นะครับ7ก็ได้7 8 9 0 1 2นะครับ ได้สูตรมาแล้วเราก็หาตัวเด่นนะครับอันนี้ก็หาตัวเด่นนะครับ เอา3ใน4สูตรนะครับ2มี1 2 3 4 2มี4สูตรนะครับ3 1 2 3 3มี2สูตร4 1 3 5 1 2 3 6 1 2 3 7 1 8 1 2นะครับ ก็จะมี3นะครับ1 2 3สูตร 3 3สูตร 4 1 2 3 4 4สูตร5 1 2 3 5 3สูตร6 1 2 6มี2สูตร7 1 2 3 7มี3สูตร8 1 2ได้ตัวเด่นมาแล้วครับ5ตัวนะครับตัวเด่น เด่น4สูตรนี่2 3สูตรนี่3 4 5 7นะครับ เราได้ตัวเด่นมานะครับ แล้วเราค่อย ไป จับคู่ นะครับแล้วก็ไปจับคู่ตัดแต้มอีกทีนึงนะครับ เพราะเราหาตัวเด่นมาได้แล้วนะครับ เด่นของเราก็มี เด่นที่สุดก็คือ2รองมาก็3 4 5 7นะครับ เลขเด่นในงวดนี้นะครับ แล้วเราค่อยมา ทำเหมือนเดิมนะครับแล้วเราค่อยมาทำ จับคู่ เหมือนเดิมแล้วค่อยมาตัดแต้มกันนะครับ ก็ ส่วน สูตรดับนะครับ สูตรดับของเรานะครับ เลขที่ออก เลขที่ออก2 3 2 5 3 6 0 3 2 5 3 6 0 3นะครับล่าง79นะครับ สูตรนี้ดับ10นะครับดับ10ผ่านนะครับ ดับ10สูตรนี้03ไม่ผ่านนะครับ ดับหน่วยนะครับ ดับหน่วยดับ2ผ่านดับ8ผ่านนะครับ สูตรของเรานะครับ ส่วนดับงวดต่อไปนะครับ มันก็มีสูตรอย่างนี้นะครับสูตร10ล่างบวก3นะครับ10ล่างบวก3คือ7นะครับ บวก3ก็ได้0นะครับ ดับที่0นะครับ สูตรที่2หน่วยบนคูณ2นะครับหน่วยบนคูณ2 3 2เป็น6เป็น6 3 2เป็น6นะครับ สูตรดับหน่วยนะครับ แสนบวก3ดอกแสนนะครับบวก3 5สูตรที่2มีหมื่นบวกหมื่นนะครับหมื่นบวกหมื่น5บวก5ได้0ตามนี้นะครับ สูตรดับ สังเกตว่ามี ที่ ใช้ได้จะมีสูตรนี้ครับดับ10จะมีสะดุด1ครั้งนะครับ สูตรดับ10ก็ถือว่าเดินยาวนะครับ สูตรดับหน่วยสูตรนี้ก็ ใช้ได้มีสะดุดอยู่2ครั้งนะครับนอกนั้นก็ยาวมาเลยนะครับ ก็ไว้เป็นแนวทางนะครับ สูตรดับก็ไว้เป็นแนวทางครับ ก็ดูสูตรของเรานี้ครับ คลิปนี้เราก็ได้ ตัวเด่นมาแล้วครับคลิปหน้าเดี๋ยวจะมาจับคู่นะครับแล้วก็ คลิปต่อๆไปก็จะเป็นตัดด้วยแต้มนะครับ ก็ ใช้เป็นแนวทางนะครับ ใช้ไว้เป็นแนวทางเพื่อประกอบในการ ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เพราะ งวดที่แล้วเรา เสียดายมากนะครับ แต้มเราไม่เข้านะครับ เพราะสูตรเรามันก็ เข้านะครับ แต่มันเยอะนะครับมันเยอะเราก็หาแต้มมาตัดให้มันน้อยลงนะครับ แต่บังเอิญแต้มเราไม่เข้านะครับ ก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับ ก็ลุ้นต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เราได้ตัวเด่นมาแล้ว ขอบคุณทุกๆท่านนะครับสวัสดีครับ